การทุจริตนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะ
แล้วจับคาห้องทำงานเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกแล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยว คุณปัญญาเดี๋ยว เมื่อกี้ก็คือ มีผู้ประกอบการนะมาชำระ เงินเพื่อออกใบอนุญาต
กระเป๋าเขาเขาไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยว ขออนุญาตตรวจสอบนะฮะ อันนี้เป็น เงินจำนวน สองแสนบาทนะที่เขา มาจ่าย
คุณเอกคือก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายค่ะที่เขาเป็นผู้รับเหมาเขียนแบบก่อสร้างห้างคอมมูนิตี้มอลล์แห่งหนึ่งในย่านพื้นที่เขตพระโขนง
ครับ
เขาไปแจ้งว่าถูกนายปัญญาเนี่ยค่ะอายุสามสิบเอ็ดปีตำแหน่งก็คือนายช่างโยธาปฏิบัติงานอยู่ที่สำนักงานเขตพระโขนงเรียกเก็บเงินค่าออกใบอนุญาตการก่อสร้างอาคารโครงการจำนวน สี่แสนสองหมื่น บาท
ค่าออกใบอนุญาตนะฮะ
สี่แสนสองหมื่นบาท
สี่แสนสอง
ทีนี้เขาเป็นผู้รับเหมาเขาก็กลัวว่าถ้าไม่จ่ายเงินตามข้อเรียกร้องเนี่ยจะถูกกลั่นแกล้งจนกระทบต่อการดำเนินการก่อสร้างโครงการ
อืม ครับ
ผู้เสียหายก็เลยยอมจ่ายเงินให้งวดแรกไปก่อน สองแสนสองหมื่น บาท
ครับ
จากนั้น
จากนั้นเขาก็ตัดสินใจว่าเอาล่ะ เอาเรื่องนี้เข้าร้องเรียนกับทางกรุงเทพมหานคร พอร้องเรียนกับกรุงเทพมหานครนะครับ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็สั่งการประสานข้อมูลร่วมกับตำรวจ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานครับ นายปัญญาได้ติดต่อมายังผู้เสียหายครับ ทวงถามเงินอีก สองแสน ที่เหลือครับ คุยกันไว้ สี่แสนสอง ถูกไหมครับ
อืม
จ่ายไป สองแสนสอง งวดแรก นี่ทวงแล้วครับ ทวงแล้วนะฮะ อีก สองแสน ตำรวจจึงวางแผนเลยครับ บอกให้ผู้เสียหายนำเงินส่วนที่เหลือไปส่งมอบเลย สองแสน ก้อนเนี้ย ก้อนที่สอง พร้อมกับกระจายกำลังเฝ้าสังเกตการณ์ และเมื่อเห็นผู้ต้องหารับมอบเงินปั๊บ บุกเข้าจับกุมปุ๊บ พร้อมกับเงินสดของกลางคาห้องทำงานอย่างที่เห็นในภาพครับ สอบเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับ นี่ฮะ เจ้าหน้าที่รัฐ เรียกเงินแลกกับการออกใบอนุญาตนะ
ก่อสร้าง
เออ สี่แสนสอง นะครับ คือทางผู้ประกอบการเนี่ยเขา
ค่ะ
ถ้าไม่จ่ายเขาก็จะไม่ได้ใบอนุญาตงานเขาก็จะไม่ได้
เขากลัวไม่ได้งาน ใช่
เขาก็ยอมจ่าย อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่รัฐทำซะเอง
ต้องกวาดล้าง
ครับ
ต้องกวาดล้างท่านผู้ว่ากทมบอกแล้วเรื่องนี้ต้องกวาดล้าง
อืม